โอนี่เองเนี่ยก็คือพัฒนาเป็นแนวสูง ก็คือมีทั้ง low rise และ high rise นะครับ เรามาดู โครงการที่ที่ที่บริษัทได้ พัฒนาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยยุคคุณพ่อที่ได้เริ่มเปิดโครงการมานะครับ โครงการแรกเองเนี่ยถ้าดูจาก ชาร์ตนะครับ ก็คือว่าอยู่ตรง เป็นอาคารพาณิชย์อยู่ตรงเหม่งจ๋ายนะครับ ที่ เจ็ดสิบหก ยูนิตนะครับ อันนี้คืออยู่ตรงข้ามบ้านเกษรีวิว นะครับ โครงการที่สองก็คืออยู่ตรง ซอยราชบูรณ์ซอยห้าเป็นอาคารแมนชั่นทั้งหมด สามสิบสอง ยูนิต อันนี้อยู่ในตรงซอยอารีเลยซอยราชบูรณ์ซอยห้านะครับ โครงการที่สามก็คือเป็นโครงการ นะครับ เป็นเมืองเป็นอาคารพาณิชย์เลยเป็นทั้งหมด สามสิบเจ็ด ยูนิตนะครับ โครงการที่สี่ก็คือโครงการอยู่ตรง เกษตรเรสซิเดนต์นะครับ อยู่ตรงซอยพหลโยธิน สามสิบสี่ นะครับ เป็นคอนโดมิเนียม พันสามร้อยยี่สิบ ยูนิตนะครับ โครงการที่หกก็คืออยู่กลางซอยเมลาเช่นเดียวกัน ก็เป็นแบรนด์ Premium Place เช่นเดียวกันนะครับ มีสามชั้นและสี่ชั้นที่เกิดขึ้นนะครับ โครงการมีทั้งหมด ห้าสิบ ยูนิตนะครับ สามชั้นและสี่ชั้นเช่นเดียวกัน ถัดไปนะครับก็เป็นอยู่ตรงซอยนวลจันทร์ห้าสิบ โครงการที่ สิบเอ็ด ที่เราพัฒนาเกิดขึ้นก็คือเริ่มมีแบรนด์ พี พี โอ เกิดขึ้น ทั้งสามชั้นและสี่ชั้นเป็นเมนอนของเรา นะครับ โครงการที่ สิบสาม ที่เรา keep ต่อเนื่องก็คือเป็นใช้แบรนด์ที่ก็ยัง keep ลักษณะคือเป็นทาวน์โฮมและทาวน์เฮาส์และโฮมออฟฟิศสามชั้นและสี่ชั้น นะครับ โครงการที่ สิบหก ที่เราได้ที่ดินกลับมาในแบรนด์ Premium Place อีกครั้งหนึ่งก็คืออยู่ตรง ถนนเอกมัยรามอินทราเข้าตรงประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้เองก็ซึ่งซึ่ง คิดว่าน่าจะมีการโอนกรรมสิทธิ์เกิดขึ้นประมาณช่วง quarter ปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ที่ดินทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณเกือบสิบเอ็ดไร่แล้วก็พัฒนาเป็นสามชั้นสี่ชั้น และที่สำคัญโครงการนี้เองเนี่ยเราพัฒนาเป็นห้าชั้นด้วยส่วนหนึ่งที่ติดถนนสุคนธสุวรรณ ตัวห้าชั้นเองเนี่ยเราประกอบไปด้วยมีวิกประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับก็ขายไปกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โครงการที่สิบแปดที่เรากำลังพัฒนาอยู่ก็รัตนโกสินทร์สมโภชนะครับตัดใหม่ซึ่งจะเปิดใน กลางปีหน้านี้ก็สร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดยูนิตนะครับ
Premier Place กับ Premio ก็คือทำเลนะครับที่โดดเด่นใกล้แหล่งชุมชนหรือความเจริญ หลากหลายนะครับ Key Success Factor ที่สำคัญของเราคือเราต้องการรู้ว่าความต้องการของลูกค้าที่อยู่จริง เขาต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอยฟังก์ มากไปกว่านั้นเราพยายามจะคัดสรรมาตรวัสดุที่เหนือกว่ามาตรฐานข้างนอกทั่วๆไปนะครับยกตัวอย่างเราหยิบยกคือโครงหลังคาที่เรานำมาเนี่ย จะใช้โครงหลังคาที่มีการรับประกันถึงสิบปีก็คือของไลสันคือเป็นบริษัทนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ มากไปกว่านั้นก็คือเรื่องลามิเนตเนี่ยเราใช้ลามิเนตที่มีความหนาถึงสิบสองมิลในพื้นซึ่ง โดยปกติข้างนอกเนี่ยจะใช้แค่แปดมิล และสิ่งสำคัญของ Key Success Factor สำหรับการก่อสร้างจริงๆเรายังเน้นการก่อสร้างที่ยังใช้ระบบหล่อในที่นะครับซึ่งค่อนข้างจะหายากในปัจจุบันสำหรับการก่อสร้างแบบ Prefab นะครับผมถือว่าการก่อสร้างแบบหล่อในที่เนี่ยยังเป็นจุดแข็งที่ทำให้โครงสร้างออกมาเนี่ยได้มาตรฐานแข็งแรงและทนทานมั่นคง กลุ่ม Premier Place กับ Premio เนี่ยนะเราให้ความสำคัญในรูปแบบสองอย่างคือข้อแรกนะครับผมจำแนกออกมาเป็นการออกแบบ อาคารที่ดีนะครับต้องฟังก์ชันที่ใช้เนี่ยต้องใช้ได้จริงนะครับทุกตารางเมตร ยกตัวอย่างอย่างในโครงการทาวน์โฮมเรา Premier Place เนี่ยเรา เราพยายามว่าเรามี Master Bedroom สามเมตรนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังใช้ คำนึงถึงการลดใช้พลังงานก็คือเราจะนำแสงสว่างเข้ามาในภายในตัวอาคารรวมถึงการนำ ventilation นะครับคือการเรื่องอารมณ์เข้ามาใช้ในตัวอาคารเพื่อลดความร้อน มากไปกว่านั้นเรื่องฮวงจุ้ยนำมาใช้ในตัวอาคารด้วยนะครับ ข้อที่สองที่ผมจำแนกของการระบบอาคารที่ดีเนี่ยเราจะแนกถึงเรื่องของความปลอดภัยของตัวอาคารเราจะให้มาตรฐานการก่อสร้างออกมาในทางความปลอดภัยทางวิศวกรรมมาก่อนนะครับในบางครั้งเนี่ย ในการออกแบบเนี่ยถ้าขัดกับความคือมาตรฐานความถูกต้องเนี่ยผมก็จะถือว่าเอารูปแบบของการถูกต้อง
ลูกค้าจับต้องได้ว่าวัสดุที่เราให้รวมกับราคาที่ จับต้องได้ราคาที่ไม่แพงจนเกินไปในทำเลที่สะดวกสบายเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกถึงความจริงใจที่เรามีให้กับทางลูกค้าตลอดมายังก็สามารถปิดโครงการได้นะครับหรือรวมกับโครงการ Premium Place ที่เปิดตัวล่าสุดมาเอกมัยรามอินทราก็สามารถปิดการขายได้ในเวลาที่ก่อนกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับส่วนต่อมาโครงการของตัว Primo Fresco บนทำเลรามอินทรานี้ก็มีจุดเด่นหลายอย่างนะครับจุดหนึ่งที่ที่เด่นชัดก็คือเป็นทางเชื่อมต่อไปหลายสายครับทั้งทางด้านถนนวิภาวดีรังสิตหรือจะมีรถที่จะมาลงข้างหน้าโครงการเพียงห้าสิบเมตร เป็นสายสีชมพูนะครับซึ่งละแวกนี้ก็ถือว่า ถ้าวิ่งไปในเมืองถ้ามีรถไฟฟ้ามาก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งและรวมกับสิ่งสถานที่ hang out ต่างๆอย่างเช่น ซี ดี ซี Crystal Park รุ่นใหม่แล้วก็อนาคตรถไฟฟ้ามาที่อยู่ข้างหน้าโครงการเพียงห้าสิบเมตรก็ทำให้ยิ่งสะดวกสบายเข้าไปมากขึ้นนะครับ ส่วนต่อมาจุดขายจุดหนึ่งของเราก็คือไม่รู้สึกเป็นแออัดจนเกินไปแล้วก็จะสังเกตได้ว่าเราจะเน้นพื้นที่สีเขียวนะครับในโครงการเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้พักและอยู่อาศัยแล้วก็ผ่อนคลายในเวลาเดียวกันนะครับรวมกับผสมผสานของเรื่องของที่ผมเกริ่นไปแต่ต้นเรื่องของ และสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือความปลอดภัยตัวตึกทั้งสามตึกแล้วเราจะเน้นเรื่องของลูกค้าที่มาอยู่ว่าจะใช้เป็น Access Key Card คือยูนิตไหนที่อยู่ชั้นไหนจะได้เข้าเฉพาะตึกนั้นและใช้ใจในความปลอดภัยตรงนี้มากขึ้น ส่วนที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของ layout ของห้องที่เราได้ศึกษาและมีประสบการณ์มาพอสมควรก็ทำให้เราช่อง one bedroom เนี่ยอยู่แค่สามสิบสามตารางเมตรส่วนสตูดิโอจะอยู่ที่ยี่สิบหกตารางเมตรจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เราจะเน้นนะครับคือห้องครัวเนี่ยจะแยกส่วนมาจากห้อง living ก็คือความครบครันของโปรเจกต์นี้นะครับคือในห้องเราเนี่ยเราจะ ให้เฟอร์นิเจอร์ของ Modern Form ครบชุดนะครับแล้วก็รวมถึงครัวของ Modern Form เช่นกันซึ่งเราได้ศึกษาพร้อมกับ Modern Form เพื่อให้ออกแบบมา
ครับผมผมมองภาพรวมตลาดอสังหาปีนี้มีการเจริญเติบโตมากขึ้นเพราะในด้านเรื่องรัฐบาลที่ขยายเส้นทางของรถไฟฟ้านะครับรวมกับ การจราการเส้นทาง เรื่องของรถไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของการเมืองที่นิ่งขึ้นก็ทำให้ทำให้ผู้บริโภคนี่มีความไว้วางใจแล้วก็มีความมั่นใจที่จะในด้านของลงทุนหรือขยายของตัวบ้านที่ที่ต่อเนื่องจากทางรถไฟฟ้าออกไปด้วยนะครับ
แล้วก็แนวโน้มทิศทางตลาดในปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อผมว่าถ้ารัฐบาลในในเรื่องของการเมืองที่นิ่งแล้วก็รวมกับเรื่องของ เรื่องของรถไฟฟ้าที่เกิดเกิดขึ้นจริงตามที่นโยบายที่ได้สร้างไว้นะครับผมว่าทิศทางในการเติบโตเนี่ยจะมีมากขึ้น แล้วก็รวมกับที่ดินที่ตอนนี้ก็มี มีศักยภาพคือลูกค้ามีความต้องการในตลาดด้วยก็จะทำให้ยิ่งเติบโตมากขึ้นไปครับ
ค่ะเทรนด์ในการซื้อคอนโดเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะของลูกค้า
ละแวกนี้ก็จะแบ่งเป็นสามอย่างนะครับก็คือลูกค้าที่อยู่จริงลูกค้าที่ลงทุนในระยะยาวก็คือปล่อยเช่าและลงทุนระยะสั้น คือในพื้นที่ตรงนี้ยังไม่มีความหนาแน่นมากในเรื่องของคอนโดมิเนียมมากอย่างถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบอยู่ในตลาดของในเมืองผมว่าตรงนี้ยังมีการเจริญเติบโตไปได้ดีแล้วก็รวมกับ feedback ที่เราเปิดตัวมาหลายๆโครงการก็สามารถจบโครงการได้ ก่อนที่เรากำหนดไว้ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ลูกค้า สนใจห้องชุดประเภทไหน
จะเป็นห้องชุดประเภทห้องเล็กนะครับประมาณสตูดิโอหรือเป็นห้องนอนเล็กครับเพราะว่าแถวนี้จะเป็นครอบครัวเล็กแล้วก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่แยกครอบครัวออกมาเพื่อที่จะได้เดินทางไปทำงานสะดวกหรือ ต้องการมีชีวิตส่วนตัวมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ
ช่วยพูดถึงการเปิดโครงการในตรงนี้นะคะ
ครับโครงการ Primo Fresco นี้ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราซึ่งเชื่อมต่อกับถนนวิภาวดีรังสิตหรือถนนเอกมัยรามอินทราซึ่งเข้าไปในเมืองได้ง่ายแล้วก็รวมกับจุดเด่นของตรงนี้ก็คือว่าจะมีรถไฟฟ้าที่เส้นสีชมพูในอนาคตที่จะลงมาหน้าโครงการเพียงห้าสิบเมตรก็จะทำให้ทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่เดินทางสะดวกรวมกับว่าสิ่งแวดล้อมด้วย Hangout อย่างเช่นห้าง ซี ดี ซี Crystal Park แล้วก็รวมกับห้องเราที่ทำจำนวนมาไม่มากนักมีแค่สองร้อยหกสิบหกยูนิตเท่านั้นก็คิดว่าจะตอบรับกับลูกค้าในเชิงของที่จะพักอาศัยหรือในการลงทุนระยะยาวได้ดีครับผม
ค่ะหวังเจาะลูกค้ากลุ่มไหนบ้างคะ
เป็นกลุ่มที่ต้องการ มีความเป็นส่วนตัวเป็นคนรุ่นใหม่เพราะว่าโครงการนี้เราใช้คอนเซปต์ว่าเป็นโครงการชื่อ Fresco ก็คือจะใช้ความ fresh กับ art design ศิลปะเข้ามารวมๆอยู่ในโครงการทำให้เป็นสไตล์คนรุ่นใหม่แล้วต้องการ เพิ่งเริ่มงานสำหรับสร้างครอบครัวที่จะเข้ามาอยู่ในตรงนี้นะครับ
ค่ะคาดหวังหรือว่าตั้งเป้ากับโครงการนี้ยังไงบ้าง
คาดหวังว่าก็คงในวันที่เราเปิดตัวคิดว่าน่าจะยอดและคงน่าจะเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งไว้นะครับผมในการที่เปิดตัวครับ
แล้วยอดขายโครงการที่เปิดมาแล้วของบริษัทเก้าเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไง
ก็อย่างเช่นโครงการชื่อ Primo B two ที่ตรงข้ามมหาลัยเกษตรศาสตร์นี่สามารถปิดการขายภายในเพียงสองวันก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล่าสุดเราเปิดที่โครงการเป็นทาวน์โฮมนะครับชื่อ Premium Place อยู่ตรงเอกมัยรามอินทราสองโปรเจกต์ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วโปรเจกต์หนึ่งอีกโปรเจกต์หนึ่งขายไปแล้วเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ตอนที่ยังไม่ตอกเสาเข็มเลยก็ถือว่า feedback มาดีแล้วเราก็เปิดโปรเจกต์ที่โปรเจกต์นี้คือล่าสุดของเราครับผม
ค่ะแล้วยอดขายที่ผ่านมาเก้าเดือนของบริษัทนะคะ
ครับผมยอดยอดขายล่าสุดของทั้งทั้งบริษัทก็เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับครับ
ค่ะแล้วปีหน้ามีแผนในการเปิดโครงการใหม่บ้างไหม
ตอนนี้เรามีแผนเปิดโครงการเป็นคอนโดมิเนียมแล้วก็ทาวน์โฮมซึ่งซึ่งอยู่ในละแวกเดียวกันแต่ยังขอเป็น ไว้ไว้ไว้เปิดโอกาสเปิดตัวแล้วจะเรียนเชิญอีกทีดีกว่าครับผมครับครับ
ค่ะ